ทำไมเวลาเราก้ม
ก้ม
มันก็เหมือนอาจารย์ว่ามันจะไปเซไปทางเนี้ยค่ะ
อ๋อเอียงซ้าย
เราก็พยายามค่ะ แบบก้มเปิดประตูหรือเวลาเรานอนตะแคงนี้นะคะ
ครับครับ
พอหันมาเร็วๆปุ๊บมันเหมือนวูบ
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เป็นลม
อืม
แล้วพอไปหาหมอมาบอกคุณเนี่ยน้ำในหูไม่เท่ากันก็เอายาลมมาคอยชงกินยาเมาหัวมั่งยาน้ำในหูมั่ง
อืม
อะไรก็ไม่รู้กินจนแบบเป็นคนที่โอ้โหเดือนหนึ่งแล้วกินยาไปมากชักรู้สึกไม่ค่อยดีที่ทำไงดีนอนก็ไม่หลับมองโทรทัศน์เปิดช่องนู่นช่องนี้เปิดไปเปิดมาเอาไปเจอดร.เสรี
อืม
พูดไปก็หลับตาฟังมองไม่ได้ เพราะว่าพอตอนดึกๆแล้วเหมือนว่าเรามองแล้วเหมือนเราจะงง พอดูปุ๊บ
อืม
<laughs> เขาก็จดเบอร์โทรไว้จดเบอร์ไว้
อืม
ก็นึกในใจโทรเลย ไหนๆก็ไม่ชอบกินยาแล้วโทรมาเขาก็บอกว่าไอ้งูอย่างนี้อย่างนั้นไม่สนใจอะสั่งเลยพอกินไม่ได้7 วันเอ้ามันหายหมดเลยนะเนี่ยที่เราเป็นอยู่อะไรเงี้ย ก็ มันชอบกลนะ
อืม
โทรไปเลยที่อย.นะคะ
อืมอยเลยนะฮะ
เอาขอจากอย.มาเบอร์ที่เขาบอกว่าองค์การเภสัชกรรม
ฮะ
ก็โทรไปคุยกับเภสัชเลยว่าเนี่ยมันใส่ไอ้เซลลูลอยด์เปล่านะเป็น
อ๋อสเตียรอยด์สเตียรอยด์นะสเตียรอยด์ครับ
พอมาอ่านดูแล้วก็มาดูข้างขวด
อืม
เอ๊ะมันก็ฝรั่งแต่ต่างก็กินมา2 เดือนไม่เคยเป็นหวัดเลยแล้วก็พือ
อ ม
อ่านดูฝรั่งโอ้มันก็วิตามินซีอันดับหนึ่งเลย
อืม อ่า ไงต่อ
เอ้าพอมาอ่านดู
เออ
งาดำ
ดาดำ
มันก็เป็นที่แคลเซียมกระดูกสำหรับกระดูกอ่อนของเราเลย
โอ้โห
เอ๊ะ
ฮะ
พอใบบัวบกมันก็เหมือนว่าไอ้ร้อนในที่เราจะเป็นไข้เป็นอะไรมันก็คือตัวนี้มันช่วยได้หนึ่งระดับเหมือนฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะ
อืมโอ้
พอมาดูอีกตัวโปรตีนจากถั่วเหลือง
อืม
มันก็เป็นฮอร์โมนของผู้หญิงอ่อนๆคนที่เขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขายแต่ดิฉันว่าสุขภาพดีมีขายหากคุณสนใจสักนิดชีวิตคุณก็จะสดใส
เออ